หนึ่งสอง มีแมลงสาบเอ้ยมันแมลงวันมาก่อนค่ะ อันนี้ เอ้ย ดีนะแค่อันเดียว
ง่ายอ่ะง่ายอ่ะ
ไม่ง่ายหรอกสำหรับเราอ่ะมันไม่มีอะไรง่ายสำหรับเรา
ยังไม่มีแบบสลับมือนะคะ เติมไฟหน่อยจ้ะ
เติมไฟ
เดี๋ยว ฟืนมันจะไม่
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะสองอย่างเลยเหรอ อะไรวะ
อ้าวมือข้างไม่ถนัดด้วย
ใช้มือไม่ถนัด อันนี้ก็คือใช้ต้องมือใช้มือข้างที่ไม่ถนัดอ่ะเอ้ยมือสั่น ข้าวก็ยังไม่ได้กิน ต้องทำยังไง เออเออเอ้ย เอาไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
เอ้ย
ไปแพ้
จุ๋มอยากเล่นกูเลยเกมที่ชนะกูก็เลยอยากเล่นกับกู
รอบกองเฟรนด์